สวัสดีครับคลิปคลิปนี้ผมจะนำเสนอในส่วนของ ตะกรุด โทนไข่แมงดา หลวงพ่อทองมาถาวโรวัดสว่างท่าสีละเอียดนะครับ คือเป็นรุ่นแบบว่ายอดนิยมของ ประเภทเครื่องรางหลวงพ่อทองมานะครับก็คือตะกรุดโทนรุ่นนี้นะครับ ตะกรุดโทนไข่แมงดาหลวงพ่อทองมาถาวโร จะมีขนาดเดียวนะครับถ้าเป็นไข่แมงดาก็คือจะมีความยาวห้านิ้ว มีความยาวห้านิ้วนะครับจาก หัว หัวจรดท้ายนะครับ มีความยาวห้านิ้ว แล้วก็ ลักษณะก็คือจะจะมีเชือกที่ถักตัวนี้นะครับจะถัก จะเรียกว่าลายไข่แมงดานะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับไข่แมงดาก็เลยมีที่มาว่าตะกรุดโทนไข่แมงดานั่นเองนะครับจะเป็นเชือกเก่านะครับเชือกปอแก้วสมัยก่อนนะครับจะมีความมันความเหนียว ในลักษณะอย่างนี้นะครับจะมีความทนทานแข็งแรงเวลาติดตัวหรือว่าเดินทางไปไหนมาไหนครับ ลงน้ำขึ้นบกลงเรือไปเหนือล่องใต้นะครับจะมีความทนทานเหนียวแน่นครับนี่คือเอกลักษณ์เฉพาะของเชือก รุ่นนี้นะครับเชือกวัตถุมงคล ในส่วนของข้างในนะครับข้างในจะมี ปอกยาง ปอกยางแล้วก็จะเป็นแผ่นทองแดงที่พัน ม้วนเป็นรอบ ประมาณ ห้าถึงหก รอบอยู่ในปอกยางนะครับก็คือจะอยู่ในส่วนด้านในของ เชือกถักไข่แมงดาก็คือจะมีสามส่วนนะครับตะกรุดไข่แมงดาตัวนี้จะมีสามส่วนก็คือมีเชือกด้านนอกก็คือเชือก เชือกปอแก้วที่ถักลายไข่แมงดาชั้นต่อไปก็คือจะเป็นปอกยาง ปอกยางนะครับที่ที่พัน รอบตะกรุดไว้ที่ใส่ที่ตะกรุด ทองแดงพันรอบไว้ข้างในนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ดูนะครับดูนะครับดูความเก่า นี่คือรูปลักษณะชัดเจนนะครับถ้าสมมติว่าเราจะเล่นหาตะกรุดไข่แมงดาหลวงพ่อทองมาถาวโร ก็คือจะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวในรูปแบบจดจำขนาดนะครับขนาดก็คือจะมีขนาดเดียวคือห้านิ้ว ที่ถักลาย นี่ครับดูดูนะครับจะมี มุมให้ นี่ครับ ความเก่า ชุดนี้จะอยู่ในยุคต้นนะครับยุคปีสิบแปดของหลวงพ่อทองมาท่านนะครับ จดจำรูปแบบไว้ มีประสบการณ์ ทั่วประเทศนะครับรุ่นนี้ประสบการณ์สมัยก่อนที่มี สงครามนะครับจะอยู่ในยุคนั้นวัตถุมงคลหลวงพ่อท่านจะ ถูกข้าราชการทหารตำรวจ มาขอบูชามาเป็นลูกศิษย์ลูกหาบางท่านก็มา สักบริเวณหัวนะครับสักสักน้ำมันนะครับหลวงพ่อท่านจะสักน้ำมันให้แล้วแต่คนมากราบขอขมานะครับ ท่าน ดูนะครับดูดูจดจำลักษณะเอาไว้ จะมีขนาด ห้านิ้วนะครับขนาดห้านิ้ว แล้วก็ข้างใน จะมี ถ้าเป็นไข่แมงดาตะกรุดไข่แมงดา ข้างในจะเป็นแผ่นทองแดงเท่านั้นนะครับจดจำไว้เป็นแผ่นทองแดงเท่านั้นนะครับ นี่คือข้อมูลตะกรุด โทนไข่แมงดาหลวงพ่อทองมาถาวโรวัดสว่างท่าสี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ยุคต้นปีสิบแปดนะครับ โอเคนะครับถ้ามีอะไรสงสัยคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบแล้วก็มาแนะนำในคลิปต่อๆไปถ้าคลิปนี้เห็นดีมีประโยชน์ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับผมกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ